โมเมนต์ทัชใจ เสือนำพวงมาลัยมาเซอร์ไพรส์พ่อเสก โลโซกลางเวที ถือเป็นการโคจรมาเจอกันอีกครั้งในรอบหลายเดือนเลยทีเดียว สำหรับร็อกเกอร์รุ่นใหญ่เสก โลโซ กับลูกชายคนโตเสือเสฏกานต์ ที่ก่อนหน้านี้ครอบครัว สุขพิพาย ได้เจอมรสุมลูกใหญ่ทำให้เสือกับกวางต้องออกไปอยู่ข้างนอก และมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นระหว่างกานต์ วิภากรผู้เป็นแม่และลูกชาย ล่าสุดเสือโผล่ไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อเสก โลโซขณะเล่นคอนเสิร์ต โดยเพจ เสก โลโซ ได้โพสต์ภาพที่พี่เสกกอดกับลูกชายและข้อความว่า ไทเกอร์มาเซอร์ไพรส์พ่อรักลูกๆทุกคนมากที่สุด love ทางด้านติ๊กต็อกของดรีมแฟนสาวเสือได้โพสต์คลิปบรรยากาศที่ทั้งคู่ไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อกลางเวทีคอนเสิร์ต โดยมีข้อความว่าแอบมาเซอร์ไพรส์พ่อถึงบนเวทีเลย มีพวงมาลัยมาให้พ่อกันด้วย ชื่นใจที่สุด พ่อตาหอมหัวฮ่าฮ่าฮ่าความรักของพ่อยิ่งใหญ่ที่สุด พวกเรารักพ่อนะคะ เสก โลโซ หลังจากนั้นหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเป็นภาพที่รอคอย